ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ฝนมาแต่ไสอีกเนาะบาดที่นี่ อู้ตกแห้งครับนี่ ตกแห้งเลยครับฝน ว่า ลมนิดหน่อยครับ ฝนตกแรงตกแรง มาจังใจเนาะ อู้ จู่ๆก็ตกเลยครับ มาแบบ แห้งคือกันครับ แห้งคือกัน ลมอยู่ครับ ลม ลมแห้งพอสมควร ฝนตกแรง ฝนลงฤดูครับ จะเข้าหนาวอยู่แล้ว ตุลาคมปลายเดือนตุลาคม ฝนตกเสยครับ ลมแห้งพร้อม หม้องนี้ทันได้มุงหลังคาครับบ่ทันแล้วบ่ทันได้มุงอยู่ ส่วนอันนี้มุงแล้วบ่ถูกฝนครับ ถ้าถูกฝนหลายๆจะเป็นเชื้อราครับ เป็นราสนิมครับ ใบมันจะเป็นราสนิม แต่นี่ก็มีแหน่อยู่ครับเป็นเชื้อราแต่ว่าก็บ่ถึงเป็นหลายครับ รองบประมาณอยู่ รองบประมาณอยู่ ว้าว ตกแฮงครับ ตกแฮง ฝนตกแฮงอยู่ครับ บรรยากาศฝนตกตอนเย็น ทางนี้ก็ทันได้แล้ว เหลืออีกสองแผ่นสามแผ่นบ่ทันได้มุง หมดงบก่อนครับ นี่มุงแล้ว ต้นนี้ปลูกใหม่มีดอกเลยครับนี่ นี่ไงดอก นี่ครับดอก มีดอก ปล่อยไปเบิ่งครับ นี่มีอยู่สองดอก นี่สองดอกสองดอกสองดอกเด้อ ไว้เบิ่งครับ กำลังงามเลยครับนี่ ตอนนี้กำลังเลี้ยงกิ่ง เคนนะกิ่งเคนครับกิ่งเคนนี่คือกิ่งเคนนะครับเด้อ งามครับใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้ว อ่าหยุดแล้วครับหยุดแล้วหยุดแล้วฝน หยุดตกแล้วอืม กำลังงามเลยครับนี่ ถือว่าสมบูรณ์ครับปลูก ปลูกองุ่น นี่ครับสมบูรณ์ ปลูกง่ายมากเลยครับปลูกบ่ยากหรอกครับผม ถ้ามีความรู้แล้วนี่ เป็นของง่ายเลยครับ คือกับเราเฮ็ดนานี่แหละครับแบบเดียวเลย คันเรารู้ว่าเฮ็ดแบบใดก็มันก็จะจะง่ายครับ บ่ได้ยาก นี่กิ่งเคนใหญ่บ่งามบ่ครับนี่ กิ่งเคน นี่เริ่ม บ่ทันได้ใส่ลวดอีกครับนี่ว่าจะไปเอาเสาพอดีฝนมาตก จะเอาเสามาตั้งอีกจะดึงลวดให้ มัดกิ่งเคนครับบ่ทันได้มัดอยู่กิ่งเคน หยุดแล้วฝนตกหยุดแล้วหยุดแล้ว ครับ อ่าก็มีบ่กี่พวงครับนี่ ผลงานผลงานเด้อครับเด้อนี่ผลงานเด้อครับ ได้ชิมอยู่ครับนี่เหลือเลยมีได้ชิมแหน่อยู่ครับว่าทันได้นั่นอยู่ครับ อ่าหยุดแล้วครับฝน หยุดแล้วหยุดแล้ว ฝนหยุดตกแล้วครับแหมตกแห้งว่าคราวเดียวครับไปแล้ว พอดีรดต้นน้ำองุ่นเสร็จพอดี ตกตกมาเติมอีกต้นนี้ก็งามครับสมบูรณ์ครับนี่ สมบูรณ์แบบเลย งามครับงามเลย สุดยอดเลยครับต้น นี่ พัน S สี่สิบแปดด้วยครับนี่โอ้ยงามสมบูรณ์แบบเลยครับพวก ใกล้จะได้เวลาตัดแล้วครับสิ้นเดือนนี้ตัดแล้วครับ ตัดเพื่อที่จะเลี้ยงกิ่งอามครับ สองกิ่งสามกิ่งครับเลี้ยง ตอนนี้เรื่องเอาพันธุ์อยู่ครับว่าจะเอา พันธุ์เพื่อที่จะไปเสียบต่อครับ นี่แหละครับงามหลาย ต้นนี้ก็กำลังงามครับปลูกไม้นี่เฮ้ย นี่ครับปลูกไม้ครับกำลังงามเด้อนี่ แทงยอดขึ้นมาแล้วครับนี่ นี่กับพัน S สี่สิบแปดที่กันครับ นี่คือต่อพันธุ์ครับต่อพันธุ์ต่อพันธุ์ บ่ได้รดน้ำจะทั้งนี้ พันธุ์ปุ๋ยเมื่อวาน นี่ครับผลงานครับนี่ผลงานนะครับเด้อนี่ไซมัสแคทเด้อครับนี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆครับนี่ เป็นยังไงฝีมือครับนี่ ได้กินอยู่ครับ อันนี้บ่ทันได้ตัดแต่งกิ่งปานใด สวยๆ งามงามงามนี่ครับผลงาน นี่ชิมอยู่ครับ ลูกใหญ่อยู่ครับนี่ ส่ำเหรียญบาทอยู่ดี ถือว่าใหญ่อยู่ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย